ถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คุณสวดถูก แต่เข้าใจความหมายจริงๆ หรือเปล่า คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่คือการประกาศเจตจำนงต่อจักรวาล มาดูกันทีละท่อนค่ะ Sampaṭicchāmi ข้าพเจ้าขอเปิดใจ พร้อมรับโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรืองทั้งปวง Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. ท่อนนี้ทรงพลังมากค่ะ เป็นการปัดเป่าอุปสรรคสิ่งไม่ดีให้พ่ายแพ้ออกไป ด้วยบารมีขององค์พรหมและมหาเทพ พอทางสะดวกแล้วก็ขอเลยค่ะ Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. ขอให้บุญใหญ่และลาภใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. ขอโชคลาภมหาศาลบังเกิดด้วยอำนาจพระรัตนตรัย และพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. ขอพลังป้องกันศัตรู อริ ภัยอันตรายทั้งปวง ให้สิ้นฤทธิ์พ่ายแพ้ และแปรเปลี่ยนเป็นมิตรไมตรี Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. ด้วยบารมีพระพุทธเจ้า ขอให้ความสำเร็จ ความสมหวัง และโชคลาภทั้งหลายจงบังเกิดขึ้นจริง Sampaṭicchāmi ข้าพเจ้าขอรับผลบุญ ผลลาภที่ได้ตั้งใจอธิษฐานไว้ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา หัวใจคาถาเงินล้าน เร่งผลให้สำเร็จสมบูรณ์ รวดเร็ว ทันใจ อานิสงส์ที่เกิดไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่เป็นการเคลียร์ทางชีวิต เรียกสิ่งดีๆ เข้ามา เพราะเราเข้าใจในสิ่งที่สวด ลองน้อมใจตามความหมายในแต่ละท่อนดูนะคะ อานิสงส์จะบังเกิดผลยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆ อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเคล็ดลับสายมูด้วยนะคะ